สวัสดีค่ะ เคที่ทอล์กนะคะ ทอล์กนี้เคที่จะมาคุยต่อเรื่องของป้า ที่เคที่เองเนี่ยลงคลิปไปเมื่อวานนะคะ เรื่องของป้าที่ถูกผัวฝรั่งทิ้ง แล้วเขาก็ไปมีเมียใหม่ที่เด็กกว่าป้า เพราะว่าป้าทำตัวเอง คือป้าแกติดการพนันเกริ่นนิดนึงนะคะ เผื่อว่าใครจะยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปที่แล้ว เป็น EP 1 แล้วกันนะคะ EP นี้เป็น EP 2 แล้วกันเนาะนะคะ คลิปนี้ คือผัวฝรั่งทิ้งป้าไปแล้ว เขาก็ไปได้เมียที่เด็กกว่า เพราะว่าป้าแกติดพนัน ผัวแกบอกให้เลิก แกก็เลิกไม่ได้ เขาก็เลยทิ้งแกไป ทีเนี้ยตอนที่เขาอยู่กับแกเขาก็ดีกับแกมากนะคะ ทุกคนเลี้ยงลูกให้ ดูแลแกทุกอย่าง support ตอนนั้นแกก็ทำงานนวดอยู่ แล้วก็กลับมาอยู่บ้านต่างจังหวัด นะคะ แล้วก็ติดการพนันเพิ่มมากขึ้น ติดจนถึงขั้นไม่กลับบ้านก็มี เขาทิ้งแกไปแล้วเขาก็ไม่คิดจะกลับมาอีก ถึงแม้แกจะอ้อนวอนเท่าไหร่ก็ตาม แกก็ได้แต่ ทำใจยอมรับ ถึงจะไม่อยากยอมรับก็ต้องยอมรับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้ว มันกลายเป็นอดีตไปแล้วนะคะ ตอนที่ป้าแกเล่าเคที่เนี่ย เคที่ก็ถึงเราจะไม่อยากยอมรับ แต่เราทำไงได้คะ เราก็ต้องยอมรับอยู่ดี ทีเนี้ยแกบอกว่าป้าเนี่ยนะคะ ตอนที่อยู่กับผัวป้าฝรั่งเนี่ย มันก็ดีกับป้ามากเลยนะ ดูแลทุกอย่าง แล้วก็พาป้าไปทำจมูก ไปเสริมจมูก แล้วก็ไปทำนมมา เพราะตอนนั้นป้าแกยังไม่แก่เนาะ ก็ไปทำนมมา ทำมาหลายปี ก็พาไปทุกอย่างเลยนะคะ ทีนี้พอเลิกกัน แกก็อยู่บ้านใช่ไหมคะ แกก็ ไปเอานมออกทุกคน ไปเอาหน้าอกออก แกเสริมนมไงคะ ทีนี้มันก็เป็นแผลอยู่ใต้ราวนม แล้วพอแกคำดูใช่ไหมคะ แกว่ามันเป็นเหมือนนูนๆขึ้นมาน่ะ นะคะ ทีนี้แกก็กังวล กลัวว่าตัวเองจะเป็นมะเร็งเต้านม แกคลำดูแล้วแกบอกว่ามันเป็นเหมือน เป็นตุ่มๆนูนๆขึ้น แกแบบนั้น แกก็เลยไปหาหมอค่ะ ไปหาหมอหมอก็บอกว่าไม่ต้องกังวลหรอกป้า ตรวจแล้วไม่ได้เป็นอะไร แต่แกไปหาหมอน่ะทุกคน แกไปหาหมอตรวจโรคทั่วไปนะคะ ซึ่งหมอก็บอกว่าแนะนำให้ป้ากลับไปหาหมอผู้เชี่ยวชาญใหม่อีกรอบ ซึ่งแกก็ยังไม่ได้กลับไป ทีนี้แกเล่าเคที่ว่า หนูป้าเนี่ยอยากจะได้เงินประกันจากผัวป้า นะคะ เข้าไปแล้วก็คือป้าก็โอเคแล้วแหละนะคะ ป้าก็ต้องทำใจยอมรับ ถึงจะโทรไปหาเขากี่ครั้งเขาก็ไม่กลับมาหรอกนะคะ ป้าก็จะเจอเมียใหม่มันด่ามาอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยบอกว่าแต่ว่าแกต้องการเงินประกัน เพราะตอนนี้ ป้าแกไม่มีรายได้อะไรนอกจากการทำนานะคะ แล้วก็เงินคนแก่ 600 บาทนะคะ แกได้แค่นั้น แกก็เลยบอกว่าเนี่ยป้าอยากได้เงินประกันของป้าที่ผัวป้าทำให้ เพราะมันลงชื่อป้าเป็นผู้รับผลประโยชน์ ป้าแกกลัวว่าเมียใหม่ของผัวเนี่ย จะเอาเงินผู้รับผลประโยชน์ของแกไปเป็นชื่อเขาอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เคที่ก็ให้แค่คำแนะนำป้าไปนะคะ ป้าลองโทรไปหาเขาอีกรอบดีไหมนะคะ ถามเรื่องประกันอะไรอย่างเงี้ย ป้าแกบอกป้าโทรไปหลายรอบแล้ว แล้วก็ทะเลาะกันทางโทรศัพท์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ถูกเขาด่ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าป้าเนี่ย อยากให้มันตายไปซะ ป้าจะได้เงินประกันเอามาใช้เพราะป้าค่อนข้างลำบากตอนนี้นะคะแต่ว่าป้าแกก็ยังไม่เลิกเล่นหวยนะคะทุกคนวันนี้วันหวยออกด้วยเนาะนะคะทีเนี้ย แกก็เลยบอกว่ากังวลเรื่องของสุขภาพด้วย อยากได้เงินมาใช้จ่าย แล้วก็สุขภาพป้าไม่ค่อยดีด้วยตอนนี้60กว่านะคะแกบอกว่าแก เป็นแผลใต้ราวนมแล้วก็คลำดูมี ตุ่มขึ้นมามีเหมือนก้อนเนื้อน่ะทุกคนไปตรวจหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นไม่พบอะไรไม่ต้องกังวลแต่ว่าเคที่บอกป้าว่าป้าควรจะไปใหม่แล้วก็ต้องรีบไป นะคะเพราะอะไรทุกคนแกมาคุยให้เคที่ฟังเพราะว่าป้าบอกว่าป้าจะเข้าเว็บเดท หาฝรั่ง คนใหม่ป้าพูดนะคะ เคที่ว่า เอาเรื่องสุขภาพป้าหลักๆก่อนนะคะกลับไปหาหมอให้หมอตรวจเช็คสุขภาพ รู้แล้วว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเราก็จะได้สบายใจ เราก็จะได้มีแรงมีพลังงานบวก ในการที่จะเฟ้นหาเข้าไปในเว็บเดทหาผัวฝรั่งคนใหม่อย่างนี้ดีกว่าเนาะนะคะทุกคนทีเนี้ยเคที่ก็ไม่รู้ว่า แล้ว หย่าไม่หย่าอะไรยังไงนะคะเคที่รู้มาแค่นี้ ไม่รู้เลยเรื่องนั้นนะคะ เคที่อยากจะให้ป้าแกเช็คสุขภาพให้ดีก่อนเรื่องการหาฝรั่งเอาไว้ทีหลัง นี่คือคำแนะนำจากรุ่นลูกนะคะผัวฝรั่งเอาไว้ทีหลังนะคะแกบอกว่าแกจะมาหาเคที่นะทุกคนเคที่ก็เลยว่า เคที่ก็ไม่ได้หวงแล้วค่ะว่าป้าจะมานะคะมาก็มาได้แต่เคที่อยากให้ป้าเช็คสุขภาพร่างกายให้มันแข็งแรงนู่นนี่นั่นก่อนส่วนเรื่องฝรั่งนะคะถ้าแกอยากจะเข้าไปในเว็บเดทจริงๆแกก็เข้าไปได้ตลอดนะคะแกสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันตามความคิดเคที่นะคะคนเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันค่ะมันไม่สายหรอกค่ะแกถามเคที่ด้วยเหมือนกันนะคะว่าถ้าป้าจะหาผัวฝรั่งตอนนี้มันจะสายเกินไปไหมเผื่อบางคนเขารับได้ว่าป้าเลิกกับผัวฝรั่งคนเก่าอะไรอย่างเงี้ยเคที่ว่ามันก็ไม่สายเริ่มได้แต่เอาทีละเรื่องนะคะเอาทีละเรื่องถ้าเกิดเรา จับปลาสองมือ มันจะพลาดไปหมดนะคะมัน จะเฟลนะคะมันจะเฟลเอางี้ดีกว่าเนาะแล้วก็ที่เคที่มาเล่าเรื่องป้าทำเป็น EP 2เนี่ยนะคะ แกอยากจะได้เดี๋ยวเราพูดถึงแกอยากจะได้ฝรั่งเนี่ย ไม่เน้นเรื่องนั้นแล้วนะคะทุกคนแกเน้นเรื่องต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันไปเพราะว่าแกบอกว่าแกอายุเยอะแล้ว นะคะแต่ว่าเคที่ก็ว่าการเข้าไปในเว็บเดทเนาะมันก็ต้องมีแหละคนมาสนใจว่าแกก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรและที่สำคัญป้าแกก็พูดภาษาอังกฤษได้ เผลอๆแกพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าเคที่อีกแกก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บเดท โดยไม่ต้องมาหาเคที่ก็ได้นะคะโดยไม่ต้องมาปรึกษาเคที่เลยก็ได้นะคะแต่ว่า เคที่อยากจะรู้ว่านะคะตกลงเนี่ยป้าไม่ได้เป็นมะเร็งหรือว่าไม่ได้เป็นก้อนเนื้ออะไรที่ ที่แกไปเอานมออกใช่ไหม นะคะเพราะว่าแกไปเอานมออกแล้วมันมีปัญหาแกบอกว่าสุขภาพแกที่หลังๆมาเนี่ยมีปัญหาตลอดเลยโดยเฉพาะใต้ราวนม นะคะเคที่ก็เลยว่าเผื่อ เรื่องของป้าจะไปคล้ายๆกับเรื่องของเพื่อนๆที่เป็นเมียฝรั่งนะคะหรือว่าเมียฝรั่งบางคน เคยไปทำหน้าอกทำนมมาแล้วไปเอานมออก นะคะ ผลกระทบ นะคะมันจะเป็นยังไงบ้าง มันมีผลเสียยังไงบ้างต่อสุขภาพหลังจากที่ไปเอานมออก เพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้ใครที่เคย ทำนมแล้วก็ไปเอานมออก นะคะ เขาเรียกว่า ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของป้าแล้วยังไงก็ช่วยคอมเมนต์มาแชร์มา เม้นต์มาใต้คลิปให้เคที่แล้วก็ป้าแกรู้ด้วยเคที่มั่นใจว่าป้าแกต้องเข้ามาอ่านนะคะแกก็จะได้รู้เรื่องราวของ หลายๆหลายๆความคิดหลายๆคนเพราะบางคนอาจจะมีเรื่องราวคล้ายกับป้าอย่างที่บอกไปเนาะแกจะได้รู้ว่าแกมีวิธีการป้องกันยังไง นะคะเคที่ว่าแกไปหาหมอไม่ตรงนะเพื่อนๆไม่ตรงกับที่ตัวเองเป็นนะคะไปหาหมอไปต้องไปหาแบบเฉพาะทางเนาะเพื่อตรวจอะไรแบบนี้จะได้รู้ไปเลยให้มันเคลียร์พอเคลียร์แล้วจะทำอะไรก็จะได้ทำต่อไปอย่างนี้นะคะให้มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องๆไปนะคะก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเรื่องของป้า เรื่องของหาผัวฝรั่งนะคะก็ไม่สายหรอกค่ะมันหาได้ตลอดแหละมันก็เริ่มต้นใหม่ได้ตลอดแหละเคที่คิดอย่างนั้นนะคะแล้วก็ทางที่ดีเอาเรื่องของสุขภาพตนเองดี ก่อนดีกว่านะคะอย่างนี้ดีกว่าเนาะเคที่ใส่เสื้อตัวนี้เคที่นึกถึงยายบนคนโคราชค่ะพี่สาวเคที่ให้เสื้อแบบนี้ไปแต่ว่าเป็นสีเขียวแล้วก็ให้กางเกงไปตัวหนึ่ง คือครั้งล่าสุดที่แกมาพักอยู่กับเคที่ให้กางเกงไปตัวหนึ่งหรือสองตัวนี่แหละค่ะแล้วก็ให้เสื้อแบบนี้ไปเป็นสีเขียวนะคะแกยังทำลงคลิปวิดีโอเลยนะคะก็เลยนึกถึงพี่สาวด้วยนะเราใส่เสื้อเหมือนยายบนคนโคราชเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะคงจะ happy ending ไปแล้วนะคะพี่สาวเคที่พูดถึงเรื่องยายบนนิดนึงเนาะเอาล่ะนะคะ เรื่องของยายบนนะคะเพื่อนๆป้าเนี่ยแก60กว่ายายบนคนโคราชเนี่ยอายุ50ไปปลายเกือบ60แกยังหาใหม่ได้ทุกวันทำไมป้า คนเนี้ยจะหาไม่ได้นะเพื่อนๆเนาะหาได้อยู่แล้วนะคะเคที่เชื่ออย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะไปแล้วค่ะ